สวัสดีทุกคนนะครับ Hello goodbye see you again next time สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่ในเกม Sandbox Zombie เราจะทำตามภารกิจ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ไม่ใช่วันนั้นนะ จะเป็นอีกวันหนึ่งนั่นแหละเราจะมาทำนะฮะ ภารกิจไม่สิ challenge คน40 คน vs ซอมบี้ เอ๊ะ59 ตัว เดี๋ยวไปล้างเดี๋ยวกันแป๊บนึง59 ตัวนะครับอ่ะเฮ้ยถุยระ ผมจะรวมอยู่ที่เดียว และ3 2 1ไปว่าเอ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 ชนะ ล้างคนแป๊บ ก็จะความสะอาดด้วยเฮ้ยจบต่อไป อยู่ที่หมวดหมู่คนปืน AK47 40 40 40 40 40 และ ต่อไปก็ซอมบี้59 ตัวรัว กดที่เดียว ที่เดียวมองแล้วน้อยๆ แต่พอผมกดใกล้จบคลิปแล้ว3 2 1บุ้ม จบอย่างไว เอาเป็นว่าจบคลิปเลยแล้วกันเนาะ <laughs> จบไวเกิน ลาก่อน